ดูอะไรนี่
ดูอะไร ไหน
สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม SDT กลับมากันแล้วนะครับกับรายการคุยกันต่อกับเป็นต่อ อี พี ที่ สิบหก ครับผม เรื่องราวที่น้องน้ำได้ทิ้งพี่เป็นต่อไปนะครับ มันก็เริ่มมีการจุดประกายในการปาร์ตี้มาตั้งแต่ อี พี ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ พี่เป็นต่อก็เริ่มเปลี่ยนไปครับผม ดูลักษณะไม่อ่อนโยน ไม่สุภาพเหมือนเดิมนะครับยังไงก็ไม่รู้นะฮะ ซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่าเส้นทางจะไปตรงไหนนะ แล้วเป็นต่อ อี พี ที่ สิบหก นี้ก็กลับมาปาร์ตี้อีกแล้วล่ะครับ มีเรื่องราวหลายอย่างที่เราจะต้องพูดคุยกันเหมือนกับชื่อรายการนี่แหละครับ คุยกันต่อครับผม ดังนั้นเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็จะเป็นมุมมองของแฟนคลับซิทคอมเป็นต่อมาแบ่งปันกันนะ ก่อนไปรบกวนเพื่อนๆกดไปที่ปุ่มไลค์เบาๆครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ
มึงจะรีบสารภาพทำไมเนี่ย กูยังดิ้นได้อยู่นะเว้ย
มึงดิ้นไปไหนกูก็จับมึงได้ไอ้ยง
เรื่องราวของเป็นต่อ อี พี นี้นะฮะ มีสองฉากนะ ฉากฝั่งผู้ชายปาร์ตี้นี่แหละ แล้วก็ฉากฝั่งผู้หญิงครับผม ซึ่งทางฝั่งผู้ชายนะครับ คนที่หายไปก็คือพี่วอกนะฮะ ไม่น่าเชื่อว่าปกติพี่วอกนี่แกจะอยู่ตลอดนะ น้อยครั้งมาก นานๆทีพี่วอกจะหายไป ก็ไม่รู้ว่าพี่วอกหายไปไหนนะครับ สงสัยกลับบ้านที่อุดรไปดูแลสวน <laughs> เหมือนเดิมอีกหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ ก็หวังว่าพี่วอกจะกลับมาเร็วๆนะครับผมจริงๆพี่วอกอยู่เนี่ยสนุกสนานมากนะฮะ มีจังหวะดี แกเป็นคนที่ตลกธรรมชาตินะฮะ ถือว่าเก่งเลยทีเดียว ถ้ามีพี่วอกอยู่เนี่ยความสมบูรณ์ของซิทคอมเป็นต่อผมว่าน่าจะดีขึ้นเยอะนะครับ ดังนั้นก็กลับมาเร็วๆหน่อยแล้วกันนะ ในเป็นต่อ อี พี นี้นะฮะ มีการปาร์ตี้กัน ซึ่งการปาร์ตี้ในครั้งนี้เนี่ยผู้กำกับคงอยากให้รู้สึกว่าเป็นการปาร์ตี้จริงๆ พี่เป็นต่ออยากจะไปถึงขั้นคาสโนวาจริงๆก็เลยมีการถูกเนื้อต้องตัวจับไปถึงสะโพกแล้วกันเนาะ ไม่เรียกว่าก้นแล้วกัน จับสะโพก อ่า จับแขนกอด รู้สึกเลยว่าพี่เป็นต่อเหมือน <laughs> เหมือนแบบอยากปลดปล่อยตัวเองมากๆนะครับ แต่ว่าอย่างว่าละครับ อย่างที่เราเห็นนั่นแหละ แกรู้สึกมาถอนหายใจนะฮะ ในขณะที่อยู่ลับหลังเพื่อนๆน่ะ แล้วรู้สึกเหมือนมีความกังวล ถอนหายใจ แกเหมือนไม่ได้สนุกกับปาร์ตี้ที่กำลังปาร์ตี้อยู่ มุมมองตรงนี้ผมก็คิดได้หลายอย่างนะ เช่น เอ๊ะ แกรู้สึกได้ว่าเราปาร์ตี้อย่างนี้มัน มันไม่ได้เป็นความสุขจริงๆอ่ะ มันไม่ได้ทำให้ลืมน้องน้ำที่ทิ้งแกไปจริงๆอ่ะนะฮะ คือแกอาจจะคิดได้ฮะ แต่ว่าที่สุดแล้วเนี่ยเมื่อมีสาวๆอยู่ หรืออ่ะ อย่างน้อยก็ทำให้ลืมน้องน้ำได้เป็น เป็น เป็นชั่วครั้งชั่วคราวนะฮะ ถึงแม้ไม่ได้นานก็ตาม ก็ยังดีดีกว่าไม่ได้อะไรเลย น่าจะเป็นประมาณนั้นนะ อีกประเด็นหนึ่งก็คือ ผมสงสัยว่าพี่เป็นต่อนี่แหละเป็นคนโทรศัพท์บอกเจมิ้นหรือไลน์บอกเจมิ้นให้เจมิ้นมานั่นแหละมาจับเอาพี่ยมออกไปเอาพี่อู๊ดออกไปเอาสาวๆออกไปเพราะตัวเองจริงๆก็อาจจะไม่อยากปาร์ตี้แล้วนะครับแต่ก็ให้คิดอีกแหละจังหวะที่เจมิ้นแกมาปลอบพี่เป็นต่อนะฮะดูเหมือนว่าสองคนไม่ได้รู้อะไรกันเลยนะแต่มันก็เป็นไปได้ครับอย่างน้อยเจมินก็คือทำหน้าที่ของเพื่อนน่ะเพื่อจะปลอบเพื่อนให้สติเพื่อนนั่นแหละครับที่เธอบอกว่าเป็นต่อจะปาร์ตี้ไปอีกอย่างนี้อีกกี่ร้อยครั้งก็ไม่อาจลืมน้องน้ำได้คือมันจะต้องลืมได้ด้วยตัวเองจังหวะนี้เนี่ยทำให้เราได้คิดว่าเอ๊ะพี่เป็นต่ออาจจะปาร์ตี้มาหลายครั้งแล้วนะฮะซึ่งอาจจะเป็นฉากที่ก่อนหน้าเป็นฉากที่พี่เป็นต่อปาร์ตี้สนุกสนานแล้วก็ขว้างแหวนนั่นแหละหรือว่านี่จะเป็นฉากที่เลยฉากนั้นมาแล้วเลยฉากปาร์ตี้เก่าๆฉากที่ว่าปาร์ตี้ประชดปาแหวนนั่นน่ะหรือว่า อี พี นี้เนี่ยจะเลยมาแล้วนะครับอันนี้ก็อาจจะคิดได้นะเพราะว่าเจมินเนี่ยแกบอกว่าไม่ว่าจะปาร์ตี้เป็นร้อยครั้งก็ตามหรือเธอแค่จะเพิ่งเริ่มพูดในครั้งแรกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเดี๋ยวเพื่อนๆช่วยคอมเมนต์ไว้หน่อยว่าคิดว่ามันเลยมาหรือยังไอ้ปาร์ตี้ขว้างแหวนครั้งแรกอะหรือถ้ายังไม่เลยก็ช่วยกันชี้แจงเหตุผลมาหน่อยนะเพราะว่าตอนนี้กำลังงงกับไทม์ไลน์ของเรื่องเป็นต่ออยู่พอสมควรนะฮะ เพราะยังไม่เข้าใจว่ามันไปถึงไหนแล้วนะแต่ว่าส่วนตัวผมเดาเองนะฮะว่ามันน่าจะเลยเลยไปแล้วแหละอีตอนปาแหวนครั้งแรกที่เรางงๆกันนั่นแหละครับว่าไปสเต็ปหลบเมียของพี่ยมนี่ก็ไม่ค่อยได้เห็นเลยนะฮะพี่ยมพี่อุ้ดพี่วอกอะที่ที่เคยทำในอดีตนะเพิ่งจะได้กลับมามีบรรยากาศของสเต็ปหลบเมีย ซ่อนสาวแถไปต่างๆนานาเนี่ยไม่ค่อยมีนะฮะเพราะจังหวะนี้ถือว่าสนุกอยู่พอสมควรนะฮะที่สำคัญคือเจมินนี่แกแบบ <laughs> หูไวจมูกไวตาไวนะฮะจริงๆว่าไปเนี่ยเจมินเนี่ยเป็นเมียพี่ยมเนี่ยก็คือเหมาะสมสุดๆนะ <laughs> โคตรสมกันนี่เรายังไม่รวมถึงความชั่วที่เสมอกันนะฮะแล้วเธอก็ยังทันทันทันพี่ยมจนเธอบอกว่ามึงจะแถยังไงกูก็ตามจับมึงได้หมดแหละ <laughs> อะไรประมาณนี้นี่แหละครับเรียกว่าเออเจมินนี่เหมาะสมกับพี่ยมเป็นอย่างยิ่งครับผม <laughs> พูดถึงแผนของพี่ยมที่แตกเนี่ยคือแผนที่พี่ยมเนี่ยพาสาวๆมาปาร์ตี้แล้วให้เจมินไปดูแลไอ้น้องแมวอะไรของแกเนี่ยเนี่ยครับผมว่าเจมินเนี่ยน่าจะรู้ตั้งแต่เธอเข้ามาใน บี เค แอล แล้วล่ะครับเพราะว่าเธอรู้ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วแหละจากการที่พูดคุยของพี่ยมอะไรต่างๆนานาพยายามแถไปแถมาผมว่าเจมินเธอรู้ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วล่ะครับแต่เธอพยายาม <laughs> จะตะคุบอะตะคุบคาเหยื่อ <laughs> และตะคุบคาเหยื่อก็เห็นแบบชัดๆด้วยนะฮะว่าไปตั้งแต่เธอโทรมานั่นแหละเราก็เริ่มรู้แล้วแหละเอ๊ะจะโทรมาทำไมเนาะพอวิดีโอคอลเท่านั้นแหละครับ <laughs> ไปเห็นดุมๆของน้องคุกกี้เข้า <laughs> แล้วดุมๆของเธอนี่ <laughs> ชัดเจนเป็นอย่างยิ่งนะฮะพอเธอเข้ามาเข้าอ๋อเห็นชัดเจนเลยฮะชี้ให้พี่ยมดูนี่พี่ยมตกกระจายเลยพี่ต่อกับพี่อุ๊ดนี่ <laughs> หน้าเจื่อนเลยนะ <laughs> จริงๆดุมๆใหญ่ก็ไม่ได้ดีเสมอไปนะอาจจะเป็นโทษก็ได้ <laughs> เออว่าไป น้องคุกกี้เนี่ยน่าจะถูกใจโดนใจหลายๆคนนะหน้าตาเธอสวยรูปร่างเธอดีด้วยใครมีวาร์ปก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้หน่อยนะครับแบ่งปันเพื่อนๆแฟนคลับซิทคอมเป็นต่อกันหน่อยนะ
จวบอยากเลิกกับแฟนครับ
ส่วนทางฝั่งผู้หญิงก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับพี่จวบเนี่ยอยากเลิกกับแฟนก็เลยให้พี่ก๊อฟเนี่ยแต่งตัวผู้หญิงมาแกล้งเป็นแฟนพี่จวบอีกคนนึงเพื่อนๆจำน้องส้มโอแฟนพี่จวบได้ไหมครับที่ว่าเธอดูมีฐานะดีแล้วก็สวยด้วยหุ่นดีด้วยนะครับน่ารักเซ็กซี่แต่เธอเนี่ยมาชอบพี่จวบโดยลองใจพี่จวบด้วยนะก่อนที่จะแบบตัดสินใจที่จะชอบพี่จวบอะ ลองใจพี่จวบด้วยแล้วพี่จวบเนาะแกเป็นคนดีอะพี่จวบก็เลยได้ใจของน้องส้มโอไปนั่นแหละครับทั้งที่พี่จวบก็จนอายุเยอะแล้วนะฮะแต่เธอไม่ได้มองหาคนรวยครับเพราะว่าเธอจะหาคนรวยอีกกี่คนก็ได้ฮะเธอน่ารักสวย แต่ว่าเธอหาคนดีครับและครั้งนี้ก็เหมือนกันพี่จวบเนี่ยก็เหมือนกับคิดว่าตัวเองเนี่ยไม่สามารถดูแลน้องส้มโอแฟนของพี่จวบได้นะฮะก็เลยคิดว่าเอางี้แล้วกันให้พี่ก๊อฟเนี่ยมาแกล้งเป็นแฟนอีกคนนึงของพี่จวบเพื่อจะบอกเลิกน้องส้มโอแต่ก็โดนเทศนาจาก <laughs> กลุ่มสาวๆไปนะฮะว่าอย่าไปทำอย่างนั้นเลยมันไม่ดีหรอกคนเรามันไม่ได้รักกันด้วยวัตถุสิ่งของภายนอกอย่างเดียวอะไรประมาณนี้เลยล่ะครับประเด็นหนึ่งก็คือทางฝั่งผู้หญิงเนี่ยก็มีการเชื่อมโยงฝั่งผู้ชายด้วยนะเหมือน อี พี ที่แล้วเลยมีการเชื่อมโยงกันว่าอยู่ในไทม์ไลน์เดียวกันนะฮะอยู่ในจังหวะเดียวกันอยู่ในช่วงเวลาเดียวกันโดยพี่ก๊อฟเนี่ยก็พูดถึงว่าพี่ต่อเนี่ยกำลังจัดงานปาร์ตี้อยู่ส่วนพี่หมอนก็บอกว่าเจมินเนี่ยกำลังเข้าไปจับพี่ยมเหมือนกันอ่านี่แหละครับนี่คือการเชื่อมโยงให้เป็นไทม์ไลน์เดียวกันนะ <laughs> ไม่ใช่จักรวาลนะเป็นช่วงเวลาเดียวกันนั่นเองจะได้รู้ว่าเส้นทางเนี่ยมันเป็นเส้นเดียวกันนะครับแม่ถือว่าละเอียดดีนะฮะชอบชอบชอบทำอย่างนี้นะ เออผมเห็นน้ำผสมกัญชาหรือไงก็ไม่รู้เหมือนพี่ยมจะขายเองหรือว่าแกเป็นพรีเซนเตอร์ก็ไม่รู้นะฮะถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้หน่อยนะครับผมเอาละครับการคุยกันต่อคงจบลงเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆมีประเด็นไหนที่อยากจะแบ่งปันพูดคุยกันก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ครับเดี๋ยวในคลิปต่อไปนะครับเราจะมาแกะตัวอย่างสนุกๆของเป็นต่อใน อี พี ต่อไปนะฮะพี่วอกกลับมาแล้วแล้วก็กำลังโดนเล่นงานอยู่เล่นงานจากใครแบบไหนอย่างไรกดติดตามไว้ครับเดี๋ยวเราไปแกะตัวอย่างกันครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็รบกวนเพื่อนๆกดไปที่ปุ่มไลค์เบาๆครับอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราและทั้งหมดนี้คือ SDT สวัสดี ครับ
Wanna keep moving, keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message stop.